อ๋อ โอเค เดี๋ยวตอนนี้ยายจะมามอบค่าคอมให้คุณตา อย่าพึ่งเลยคุณตา
อยากกินน้ำ
เอาไปกินน้ำก่อนก็ได้ไป
ทำการ
นู่น นู่นโทรศัพท์ นี่ไปเก็บก็ได้เลย ให้ยายไปกิน เอาไปเก็บ ไปเอาดิ อันนี้ด้วยเลยนี่ เอาไปเก็บเลยที่นู่น เดี๋ยวพ่อเฒ่าเขาจะไปอัน
ฮะ
อย่างขึ้นอีกอย่าง จ้า
จ้า โอ้
นั่ง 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 เอ้ สาวปานมาหายายค่ะ
มาอุดหนุนสบู่มา
กินข้าวยัง
ยังจ้ะ เดี๋ยวก็ไปกิน
บ่
จ้ะ สนุกไหม โซฟางามไหม
เอานอนเลย พัน
อย่าวิ่งเล่นนะ
โอ้ มันเดินได้แล้วบ่
เดินได้แล้ว
นอนที่พี่เลปะ พัน นอนที่พี่เลปะ
สวยไหม สวยไหม อุดหนุนสบู่สองก้อน
จ้า ครีมไม่เอาบ่
ไม่เอา จะไปเล่นที่นอนพี่เล
ไหน เอานี่ นี่ออกมา สบู่
เห็นโซฟาไหม เดินได้แล้ว นวด
ปานดำนาไหม ดำนาช่วยคอยหน่อยเด้อปีนี้ จ้ะ คอยจะจ้างอยู่
ย่าตกกล้าแล้วบ่
ตกแล้ว
ตกกล้าแล้ว
ให้สาวปานใส่ถุง ใส่ถุง ใส่ถุง
เยอะอะไรอากาศ
นู่นถุงอยู่นู่น ถุงอะไรก็ได้ให้เลย
นี่เราไม่เชื่อก็เลยก็ได้นะ ยุคตะการรถอยู่ เชื่อตะการรถ
ก็ 190 บาท ก็คิดเลย
โอเค
เมื่อวานนี้ก็กลับไปให้อันพ่อคุณกิ เพิ่นมาซื้อ เพิ่นใช้สบู่ค่อยได้ พ่อคุณกินะปาน เพิ่นใช้สบู่ค่อยเด้ หน้าเด้งหน้าดึงแท้เด้ ยายก็จะออกไปข้างนอกไปดูว่าเขาทำอะไรกัน
ไปนู่นเหรอ
เอาคุณพี่ ยายจะมามอบเงินให้ เพราะว่าย่าอาซีเอามาให้เมื่อกี้นี้ ยายก็เลยมอบให้คุณพี่ต่อเลย 1,000 บาท เอาไปจับจ่ายใช้สอยในครอบครัว อ่ะ ไม่ได้ 500 หรอก 1,000 บาท กับคุณแม่ที่มานั่นแหละ กับผ้าถุงหนึ่งผืน ขอขอบคุณคุณแม่ที่มาด้วยวันนี้นะ ยายไม่ได้นำเที่ยวค่ะ ขอโทษทีค่ะ เพราะยายก็ยุ่งๆ ปวดหัว ยายต้องเซฟตัวเอง เพราะความดันยายจะขึ้นค่ะ มัดถั่ว มัดถั่ว มัดถั่วเลย จะเอาไปให้ป้าซอ ให้ป้าทอ
ว้า ว้า มัดไม่เบิดเลยเนาะ
วันนี้เขามาซื้อขวดนั่นน่ะ เอาใส่เป็นลังยกเอาไปเลยเนี่ย คุณพี่เอาไปวางไว้ขาย
บ่ละเก็บแต่หน้ามาอยู่ฮะ
มีเหรอ
เอาขวดเหล้าเปล่าแต่เก่าเนาะ มีหลายอะ เอาไว้เถียงเสาเถียงเถียงมัน เตะก็ได้ มื้อนี้ก็ยังเตะโคตรเลย เตะ ขนาดว้าหนึ่งมันไม่เห็น ไม่ได้เก็บ
เดี๋ยวจะตัดอยู่ต้นตะกบใช่ไหม โอเค กล้ามันขึ้นหรือเปล่า
พอดีเตะตาเห็นสีเขียวๆ เที่ยว โบกล่างบอดก็ไม่ออก
มีออกก็ไม่เป็นไร ถ้าคนไหนมันเหลือก็ยายก็จะไปขอค่ะ เราก็ดำได้ ดำแค่ไหนก็เอา มันเมื่อยแล้ว พอแค่นี้ เป็นไรหรอก อย่าไปซีเรียสเรื่องนาเรื่องไร่ มีก็อาจจะมีกินนะ มีกินอยู่แล้ว อันนี้โจมออกไปเลย อันนี้ไม่ต้องโจม เพราะมันเป็นอันนี้โจมเลย โจมออกไป อันนี้จะไปให้ป้าซอ เพราะป้าซอสั่งค่ะ ไม่รู้ว่าป้าซอนอนหรือยังก็ไม่ทราบค่ะ นะคะ ถึงนอนก็ต้องเอาไปให้เพิ่นเนาะ เพราะว่าเรารับปากแล้ว มันงามเด้ หมากถั่วเนี่ย ถั่วฝักยาวค่ะ สวยมากเลยค่ะ แล้วยายก็จะออกไปข้างนอกค่ะ เงินทองก็มอบให้ฝาชีไปแล้ว 1,000 บาท จับจ่ายใช้สอยในครอบครัวค่ะ เพราะว่าคุณแม่ให้ยายด้วย ยายก็มอบให้ฝาชีต่อค่ะ นะคะ ขอขอบคุณคุณแม่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่หยิบยื่นมาให้ยายจำลอง ยายจำลองก็ขอขอบคุณคุณแม่ ที่มาเมื่อวานนี้เนาะ ขอขอบคุณมากค่ะ ขอให้คุณแม่จงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนานะคะ ขอบคุณเจ้าค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้คุณยายด้วยเจ้าค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย